มาเตือนกันเรื่องของฟืนไฟกันหน่อยนะคะ บ้านหลังไหนสิ่งปลูกสร้างไหนสร้างมานานๆก็ต้องมีการตรวจสอบสายไฟให้ดีไม่งั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ค่ะ
หลังที่สามกำลังละ ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
นี่เป็นชุมชนหลักเมืองพัฒนาอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมินะคะ บ้านเรือนที่นั่นเนี่ยร้อยละ 90เขาจะปลูกแบบด้วยไม้แล้วปลูกตั้งนานรุ่นปู่ย่าตายายมาแล้ว อันนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดต้นเพลิงเป็นบ้านของนายโกศลหลักคำอายุ 55 ปีเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นน่ะนั่งล้อมวงกินข้าวกันอยู่กับคนในครอบครัวนี่แหละชั้นล่างเสียงมันดังมาจากชั้น 2 ซึ่งตรงนั้นมันมีคัทเอาท์แล้วมีกลุ่มควันเปลวไฟ หลังจากนั้นทุกคนพอเห็นเปลวไฟปุ๊บก็วิ่งออกมาจากตัวบ้านนายอภิวัฒน์อายุ 31 ปีลูกชายเป็นห่วงทรัพย์สินพยายามคว้าก่อนพอจะหยิบจับอะไรได้เอาออกมาจากบ้านก่อนแต่เกิดสำลักควันหมดสติเพื่อนบ้านต้องฝ่าค่ะเข้าไปช่วยเหลือนำตัวออกมาได้อาการสาหัสนะคะ
ก็ถูกไฟไหม้ตามตัว
ค่ะ
แล้วก็ช่วงที่รอรถน้ำไปเนี่ยปรากฏว่า เปลวเพลิงมันก็ลุกลามจากบ้านต้นเพลิงก็ไปบ้านอื่นอีก3หลัง คราวนี้คุมลำบากแล้วรถน้ำต้องเสริมกำลังมากันทั้งหมด5คันมาจากอบต.สระคู ก็ทำได้แค่ฉีดน้ำเลี้ยงไม่ให้มันขยายวงกว้างลุกลามไปตรงอื่นแล้วก็ใช้เวลาประมาณสักร่วมชั่วโมงถึงทำให้เพลิงมันอยู่ในวงจำกัดได้ เบื้องต้นมีบ้าน3หลังถูกเพลิงเผาวอดไปทั้งหลังอีกหลังหนึ่งได้รับความเสียหายบางส่วน ส่วนตัวอาการผู้บาดเจ็บตอนนี้อาการยังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ